ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะแบบแอบพูดนิดนึง เพราะว่า vlog วันนี้นะคะ จะเป็น vlog เซอร์ไพรส์พี่อุ๋มค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดพี่อุ๋มนะคะ แล้วก็เกลจองที่พักที่พัทยาไว้ก็คือ mason pattaya ค่ะ คือมันเป็นที่พักที่แบบพี่อุ๋มชอบอยากไปนะคะ ก็เลยจองที่นี่ไว้ แล้วก็ทำเซอร์ไพรส์นางไว้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเกลอะจองแบบว่าเป็น romantic dinner ก็คือให้ที่รีสอร์ทอะเขาจัดเป็นซุ้มดินเนอร์นะคะ ตอนเย็นไว้ให้ แต่คืออันเนี้ยนางไม่รู้นะก็กะว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ของขวัญค่ะ ก็แอบเอาของขวัญใส่ กระเป๋า นี่ แอบเอาของขวัญใส่กระเป๋าไปด้วย ไม่ แต่ยังไม่บอกนะว่าคืออะไร รอทุกคนดูพร้อมนางไปเลยว่าของขวัญคืออะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีชิ้นเดียวนะจ๊ะ มี2ชิ้น แล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้ที่ไปเมสันนะคะ เกลก็เอาเสื้อผ้าที่ร้านคอลเลกชันใหม่ไปถ่ายแบบเพียบเลย เอาไว้เดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเกลจะให้ดูนะว่าเกลพกอะไรไปเที่ยวทะเลในรอบนี้บ้างนะคะ อยู่บนรถแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเตรียมตัวไปพัทยานะคะ Happy Birthday ค่ะที่รัก อ้าว เงียบ <laughs> เงียบ นี่นะคะ อันนี้เป็นของรักของห่วงของเรานะคะ ก็คือเค้กนั่นเอง แล้วก็พี่อุ๋มไม่เห็น แล้วก็พี่อุ๋มไม่รู้ว่าคืออะไร ที่รักเดาได้ไหมคะว่าคือเค้กแบบหน้าตายังไง เดาได้ปะ
ไม่รู้ถ้าเธอหันมาให้เขาดูอาจจะรู้
<laughs> ไม่เห็นหรอก เพราะว่าเราพยายามหาถุงที่มันเป็นแบบนี้มา โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรที่เมสันกันบ้าง มีอะไรที่พี่อุ๋มจะได้ที่เมสันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงเมสัน วันนี้วันศุกร์ด้วยรถน่าจะติด เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมสันดีกว่าจ้ะ
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors.
นี่นะคะ Welcome drink มาแล้วจ้า น้ำแอปเปิลเมื่อกี้อยากกินยังกิน เรามาแอบ late นิดนึงอ่ะ จริงๆมันเช็คอินบ่าย 2ใช่ไหมคะ แต่เรามาถึงกันเกือบ 3 โมงครึ่งเกือบประมาณ 3 โมงครึ่งนะคะ เมื่อกี้ฝากพี่เขาไปแช่เค้กแล้วค่ะ เตรียมกันเรียบร้อย เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่รีสอร์ทเขามีนวดให้ด้วย นี่ นวดผ่อนคลาย <laughs> อันนี้นวดกี่นาทีคะ 15 นาทีนะจ๊ะ
Away. I want you for myself every single day. You set my world on fire.
You set my world on fire.
แล้วก็ตอนนี้นะคะ พอดีว่าทางรีสอร์ทเขามี complimentary นะคะ เป็นไอศครีมขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ นี่ข้างบนเป็นบาร์แบบนี้ คุณอุ่มกำลังจะกินไอศครีมจ้ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นมากว่าวิวข้างหลังคือเป็นแบบ ทะเลอ่ะ นี่ค่ะ วิวทะเลเลย อันนี้จะเป็นชั้นบนที่เป็นสระว่ายน้ำข้างบนนะคะ
We don't care about the others. You set my world on fire. You're my
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเสื้อของเราเหมือนมากันประมาณ3คืน <laughs> มากัน3คืน
ข้างหลังอีก
ข้างหลังอีกจ้ะ ข้างหลังอีก <laughs> นี่คืนเดียวจริงปะเนี่ย
Set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you.
ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือห้องของเรานะคะ นี่เห็นทะเลเลย
Need you. I know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take
นี่นะคะที่พักเขาก็มีลำโพงของ Marshall ให้นะคะทุกคนแล้วก็ ตรงนี้ค่ะน่ารักมากเขาก็มีหมวกมาให้เราด้วย ไม่รู้จะพกหมวกมาทำไมดูสิหมวกเขาน่ารักด้วยค่ะ มีกระเป๋าให้ใช้เป็น prop ด้วยนะคะ
colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire.
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น prop ที่เตรียมมานะคะ ของที่เตรียมมาทะเลรอบนี้ก็จะมาให้ดูว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ no spon นะคะทุกคน อันนี้คือซื้อเองใช้เองนะคะ นี่ใบนี้สั่งมานะคะ คือมันเป็นกระเป๋าหวาย แล้วก็มีขนๆแบบเนี้ยค่ะ น่ารักมากเลย เกลเห็นช่วงนี้เขาฮิตใส่กันเวลามาทะเลเนาะ ดูฟุ้งฟิ้ง อันนี้เกลซื้อมาจากร้านพักขมลนะคะ ใน IG เห็นไหมเขาทำชื่อให้ด้วย น่ารักมาก อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ช่วงนี้ Two Peach กำลังมา อันนี้หมวกจำไม่ได้จริงๆว่าซื้อร้านไหน นี่ว่าจะเอามาใส่กับชุดนี้ให้มันแบบเข้ากัน แล้วก็หมวกรุ่นนี้ด้วย หมวกรุ่นนี้เห็นเขากำลังฮิตเลย อันนี้จากร้านแพลวกินช็อปนะคะ ใน IG เหมือนกัน แล้วก็สร้อยตอนนี้นะคะ สร้อยหินเป็นที่ฮิตมากมากๆนะ นี่เป็นสร้อยหินของแวนนะคะ เกลสั่งมาเป็นเซตเดียวกับสร้อยคอเลย ร้านใน IG เหมือนกันนะ อันนี้ชื่อร้านRock and Pearl Jewelry ค่ะ แล้วก็สร้อยคอก็ห้ามขาดต่างหูนะจ๊ะ ก็ต้องมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลามาทะเลนั่นก็คือบรากาวนั่นเองนะ ถ้าใครตามเกลตลอดจะรู้ว่าการแต่งตัวของเราต้องใช้บรากาวเป็นหลัก ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เตรียมมาในรอบนี้นะคะ
Love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set
ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะกำลังจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะทุกคน เรามาดูเซอร์ไพรส์ที่เกลทำไว้ให้พี่อุ๋มดีกว่า <laughs> ชุดคู่สีขาว ตอนนี้พี่อุ๋มยังไม่รู้หรอกชะตากรรมตัวเองอะ
กลัว
เดี๋ยวพนักงานเขาจะเดินมารับนะคะ ไปทานข้าวกัน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ตอนนี้นางยังไม่รู้ค่ะ
อากาศกำลังดีเลยนะครับไม่ร้อนมาก
ดีวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมคะเนี่ย ตอนนี้คือนางยังไม่รู้นะคะว่าเรามีโต๊ะอาหารอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวรอดู react นาง ไปเลยจ้า น่ารักไหม
อืม
สวัสดีค่ะน่ารักไหม
นี่ค่ะ น่ารัก
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> เป็นไง สวยไหม วิวดี เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปให้ เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปให้ค่ะ ตรงนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็นั่งพอดีเลย
เมื่อกี้เขาว่าเขามีเห็นโต๊ะนี้แวบๆนะ
You're my heart's desire. I just
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกได้ไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม วิวดีไหมที่รัก
วิวดี
วิวดีเนาะ
นี่พระอาทิตย์กำลังจะตก
เออ ดูตอนแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บรรยากาศดีมากๆเลย
เซอร์ไพรส์เก่ง
เซอร์ไพรส์เก่งใช่ไหม
ไม่รู้เอาเวลาไหนไปทำ
เออ เดี๋ยวมีอีก <laughs> เดี๋ยวมีอีก เมนูอาหารนะคะของเรา จริงๆเขาให้เกลเลือกด้วยนะว่าจะเอาอะไรบ้าง อันนี้เกลสั่งเป็นเลือกเป็นคอร์สอะค่ะ มี2คอร์สนะ อันนี้เป็นทูน่าค่ะ น่ากินมาก ส่วนตัวนี้จะเป็น scallop นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
Smile, what is it that you do?
My life was great till you added colors.
เมนูที่2นะคะ เป็นซุปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ซุปอะไรนะคะ ครีมซุปนะคะ มากับขนมปังกระเทียมให้พี่อุ๋มชิม
อื้อฮือ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หอมเนาะ
แล้วก็ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
น่า
Grilled lamb chop นะครับ medium นะครับ
อืม
น่ารัก
เออจานหมุนได้ด้วยเหรอ ไม่เจ๋งอ่ะ
ตกลงจะเอาเป็นแลมหรือเอาเป็นปลา
เขาจะเอาทั้งสองอย่าง
เอาทั้งสองอย่างชิมกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
มา
World on fire. You set my world on fire.
อ้าวเมื่อกี้จะกินอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรอเรื่องจริงเป็นยังไง
เอออันนี้เขากินแบบนี้มันกินยาก
เออเรื่องจริงเป็นยังไง
แนะนำให้กินแบบผู้ดีผู้ดี ถ้าเราจะกินแบบผู้ดีเราก็กินแบบนี้
เออกินยังไง เรื่องจริงก็คืออย่างนี้
ทำ
<laughs> อุ้ยกินจริงอะ
หลอกหลอกหลอกกลับไปใหม่
แล้วขนมหวานของเราก็มาแล้วนะคะน่ากิน มากๆเลยนะคะของเกลอันนี้เป็นมะม่วงค่ะ นี่ เป็นมะม่วงนะคะแล้วก็ของพี่อุ๋มเป็น
ช็อกโกแลตฟองดู
ช็อกโกแลตฟองดู เขาจัดมาน่ากินมากเลยอะที่รัก ดูสิ เนี่ยอยากจะหมุนให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้นะคะอาจจะไม่ได้เห็นไฟเหมือนตอนเย็นนะแต่ว่าเนี่ยได้ยินเสียงคลื่นทะเลไหมคะ บรรยากาศดีมาก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
ขอบคุณมากค่ะ
Happy birthday ขอบคุณค่ะ อาเป่า
My world on fire.
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์อย่างที่เท่าไหร่อ่ะ1มาซุ้ม เค้ก2เซอร์ไพรส์อย่างที่3ค่ะ Happy Birthday นะคะที่รักโอ้หนักนะ
อะไรเดี๋ยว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 
หนักนะเอามือเดียวรับได้เหรอมาเดี๋ยวถ่ายให้
<chuckles>
และแล้วก็ถึงเวลาแกะของขวัญ <laughs> จะเซอร์ไพรส์ที่รักไหมอ่ะ
<laughs> อันนี้คือชอบมาก
ชอบมากบ่นนักบ่นหนาบ่นจนคิดว่าต้องซื้ออันนี้ให้แล้วแหละบอกทุกคนซิว่าเราได้อะไร
Nintendo Switch นะคะ
<laughs> ดีใจไหมคะเห็นบ่นมากว่าอยากได้
ดีใจค่ะ
เล่นเลยใช่ไหม
เล่นเลยแกะเลยได้ไหม
เล่นเลย
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วกำลังเดินกลับห้องนะคะ ดูจากสภาพเดินกลับ
ตอนมาใส่รองเท้า
ขากลับไม่ใส่รองเท้าแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปที่ชายหาดแล้วก็เลอะไปเรียบร้อยนะคะ โอ้ยแบกของขวัญกลับมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูเซอร์ไพรส์ที่ 4 กันนะทุกคน เฮ้ย ของขวัญอีกชิ้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมีอีกชิ้นน่ะ
เมื่อกี้ก็แกะแล้วนี่
ทำไมมันมีอีกชิ้นน่ะ
อันนี้น่าจะเดาได
เลอ
้
แกะ นี่ได้อะไรคะ ได้อะไรอีกรอบหนึ่ง
ลิงฟิตค่ะ
Ring Fit เอาไว้เล่นกับ Nintendo ใช่ไหม อยากได้มาก
นี่
นางอยากได้มาก ร้องทุกวันร้อง
เดี๋ยว
ร้องจะซื้อเอง ร้องจะซื้อเองบอกว่าจะซื้ออะไรนะ10 เดือน 10 จะได้ถูก Shopee กับ Lazada นี่ซื้อให้เลยจะได้ไม่ต้องร้องแล้ว Morning ค่ะทุกคนตื่นมาพร้อมวิวทะเลแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ หน้าห้อง สวยมากๆเลย เรากำลังจะนั่งกินข้าวกันนะคะ นี่มื้อเช้าของเรานะคะ เขามาเสิร์ฟให้ที่ห้องเลย นี่ที่นี่นะคะ เขาจะมีให้เลือกเป็น American Breakfast เป็น Thai Breakfast Japanese Breakfast หรือว่าเป็นแบบสาย clean ก็มีนะ แต่ว่ารอบนี้อันนี้เราสั่งเป็น Japanese นะคะ แล้วก็เป็น American Breakfast มา ดูสิ ดูดีมากๆเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราออกมาจาก mason pattaya เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกัน คือรีบถ่ายมากเพราะว่าเอาชุดที่ร้านมาด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย vlog เลยนะ แต่ว่าชุดที่ร้านเราก็ ไม่ครบอยู่ดี เพราะว่าเรามีเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ช่วงเช้า เราก็เลยกำลังจะมาคาเฟ่ในตัวเมืองชลบุรีค่ะ ชื่อออสตินคาเฟ่ แต่เมื่อกี้ตอน search มาคือเขาบอกว่าคนเยอะมาก แต่ก็นะ มันเป็นวันเสาร์ด้วยเราก็ไม่รู้จะถ่ายที่ไหนแล้วอะ่ะ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูกันว่าเราจะได้ถ่ายมากน้อยแค่ไหน คนจะเยอะแค่ไหน และเดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศกันค่ะ
You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till
ที่เรามาตอนนี้นะคะ เป็นเวลาแบบ5โมงและ5โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้แดดจ้ามากแต่เหมือนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เราสั่งน้ำนั่งกินกันตรงบาร์นั้นนะคะ ที่ร้านนี้จริงๆวิวดีมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยมันจะมีวิวถ่ายรูปที่เขาจัดเป็นซุ้มตรงนี้ด้วย ถ้ายิงถ่ายไปก็จะเห็นแบบเหมือนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตรงบาร์ก็สวย
On fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do?
My life was great till you added color.
เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปที่คาเฟ่เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบเหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าเอาเสื้อผ้าที่ร้านไปถ่ายด้วยนะสำหรับทริปนี้มันก็จะเป็นแบบทริปสั้นๆ เพราะเหมือนเราพาทุกคนมาเที่ยวทะเลกับเราด้วยแวบๆแป๊บหนึ่งด้วยความที่แบบว่าเซอร์ไพรส์คุณอุ๋มนะคะนี่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ Subscribe ให้เกลเกลฝาก Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกลด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามกัน vlog หน้านะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนนะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Till we grow old, please tell me you'll stay or take me away. I want you.